รถยนต์ไฟฟ้า อนาคตของการขนส่งที่ยั่งยืน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีแนวโน้มที่จะเป็นอนาคตของการขนส่งด้วยเหตุผลหลายประการเช่นการลดการปล่อยมลพิษ การประหยัดพลังงาน และการพัฒนาของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง ข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้า ลดการปล่อยมลพิษ รถยนต์ไฟฟ้าไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 ในขณะที่วิ่งบนท้องถนน ซึ่งแตกต่างจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน หรือดีเซลที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้พลังงาน ค่าใช้จ่ายในการชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าต่ำกว่าการเติมน้ำมันอย่างมาก นอกจากนี้รถยนต์ไฟฟ้ายังมีค่าบำรุงรักษาต่ำกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เสียงเงียบ รถยนต์ไฟฟ้าเงียบกว่าเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน ซึ่งช่วยลดมลพิษทางเสียงในเมือง การพัฒนาเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้าได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีประสิทธิภาพสูง และมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นได้ถูกนำมาใช้นอกจากนี้โครงสร้างพื้นฐานสำหรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายังขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนมากถูกติดตั้งในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก แนวโน้มและอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าคาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง หลายประเทศได้ประกาศแผนการที่จะห้ามขายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันในอนาคตอันใกล้เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้านอกจากนี้ยังมีการวิจัย และพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าแบบขับเคลื่อนด้วยตนเอง ซึ่งจะทำให้การขนส่งในอนาคตมีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สรุป รถยนต์ไฟฟ้าไม่เพียงแต่ช่วยลดการปล่อยมลพิษ และประหยัดพลังงาน แต่ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยี และโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องอนาคตของการขนส่งด้วยรถยนต์ไฟฟ้าจึงดูสดใส และมีแนวโน้มที่จะเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันในอนาคต รถยนต์ไฟฟ้าคือก้าวสำคัญในการทำให้โลกเป็นที่ที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น และเราควรจะสนับสนุนการใช้และพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเพื่อนำไปสู่อนาคตที่ดีกว่า